สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ อยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับ อ่ะ วันที่สองของการทำงานบ่อสระ อาสะสองไร่นะครับของทีมงาน เรืองแสงเคหกิจนะครับ วิ่งกันอยู่สองคันก่อนนะฮะเอาใส่เยอะแล้วหัวหน้าโจ๊ก ต้นนี้นี่มี มีเต็นเต็นลามนะครับ โอ้ ไปไหวไหมนะ ไม่ใส่เยอะแท้ อ่ะมาดูครับ ปลาเยอะๆจะขึ้นไหวหรือเปล่า ไป เออเหยียบจำเต็มคัน จำคันเร่ง จำปอกโอ้ตรงบางโคลนมัน อ่าโดนโดนยางนะครับนะ โคลนโดนยางครับ โอ้ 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 โอ้น่าเชื่อเลย โอ้ ดีนะมันไม่กระเด็นถึงเราเนี่ย นี่ ถ่ายไม่ทันนะพี่น้องมัวแต่จับตาดูเจ้าร็อคคงคยครับ เจอ หัวหน้าเชื้อศาสตร์คีเลนใส่ แหมดีจะไม่ถึงเรานะพี่น้องโอ้ถ้าถึงเราเนี่ยดูไม่จืดเลย เนี่ยการทักทายของ เอ่อ สายเลน สามสองศูนย์ อะไรเนี่ย เหมือนปลายังหรืออะไร ปลาน่าจะเหลือหรือไม่เหลือฮะ อู้ใส่เยอะเหมือนกันครับ เอ้ย น้องทะเลซ่าครับคันที่สองวิ่งกันอยู่สองคันก่อนนะฮะ เนื่องจากทีมงานไร้สังกัดยังติดภารกิจอยู่นะครับ อ้าวขึ้นแบบสบายๆครับ นี่ครับมันจะช้าในตรงตรงนี้นะครับตรงที่ เอ่อ เจ้าแคทได้รอรถหกล้อนะครับแต่วิ่งไม่ไกลนะครับสองคันก็แป๊บเดียวมาถึง ถ้ารถ เราถ้ารถไร้สังกัดมาอีกสามก็จะ มีการพอดีนะครับผมคิดว่านะน่าจะพอดี วันหนึ่งก็ถ้าวิ่งไปทีระยะแบบนี้นี่น่าจะ หลายเที่ยวอยู่นะฮะ น่าจะหลายเที่ยวอยู่ อ๋อ ดินด้านล่างนี่แข็งมากนะครับพี่น้องขี้เลนก็อยู่แค่ประมาณสิบเซน ประมาณนี้ครับสิบเซน เพราะว่าพื้นล่างนี่แข็งมาก แข็งปกเลยฮะ ถ้าดินไม่ติดล้อจะไม่ฟรีนะครับดินมันติดล้อมานะ นี่ โอ้โอ้ สองคันครับ วิ่งไล่ตูดกันมาเลย จะเยอะอยู่นะฮะ โอ้ย โอ้เอา ฟรีครับฟรีครับฟรี ป่ายอเย้ย แรงจัดประหลัดบอกเอาป่ายอเย้ยไม่อยู่ครับ บอลูกนี้ โอ้ เหยียบจำปอกเลยนะป่าเย้ยอ่ะ โอ้ยท่อก็ห้อยตรงเตงตรงเตงอ่ะนะ โอ้ อ่ะ นี่ฮะ ทางทางสบายครับหัวหน้าโจ้ยใส่เยอะเหมือนกันฮะ อ๋อยังมีเพิ่มครับยังมีเพิ่ม อืออ่ะจัดไปครับรถบริษัท เต็มกล่องฮะ ทะเลซ่าเป็นไง โอ้ น้องทะเลซ่า รถแรงรถแรง มันจะมีตรงทางขึ้นนิดหน่อยนะครับตรงนั้น โอ้ งานนี้ไม่แรงอยู่ยากนะครับ โอ้ ยาวไปยาวไป อ่ะจะมีปลาอีกไหมหัวหน้าจรด โกยเลนเลนออก หัวหน้าจรดแกล้งมาครับแกล้งมาเออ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  เอ้ย เลนเลนกระเด็นใส่เจ้าของแล้ว เอแสดงว่าหัวหน้าจรนี่ อ่าจะโกยขี้เลนตัวนี้อ่าโปะมาด้านบนนะ แต่ว่าตัวนี้นี่สระตัวนี้เนี่ยจะปู เอ่อหิน อ้อมสระเลยนะครับ วางหินอ้อมสระเลย บรรยากาศก็จะเงียบเหงานิดนึงนะครับเพราะว่า รถน้อยคันนะฮะ รถน้อย ไม่ เรื่อยๆครับ ก็ทำไปก่อนครับวันนั้นจะ ลุยกันไปก่อนนะ สารลูกนี้ลงได้วันที่สองนะครับ วันที่สอง โอ้ อายเยอะนี่ห้าวจังครับไม่ได้ขับ หกล้อมาหลายวันนะฮะ ป่าเย้ย ห้าวจัดห้าวจัด ถึงว่าที่เทมันน่าจะเทง่ายนะครับ เพราะว่าไปถึงนี่แป๊บเดียวครับ สาลูกนี้กินสบายๆนะฮะเพราะว่าการทำ เอ่อทางขึ้นก็ มีลูกรังพร้อมครับคันสะ วิ่งขึ้นวิ่งลงสบายๆครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะครับสวัสดีครับ